สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องนิทานพื้นบ้านนะคะ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์นี้นะคะ มาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับคำว่านิทานกันก่อนค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กทุกคนต้องรู้จักนิทานแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่า เมื่อเราเกิดมาเล็กๆอยู่เนี่ย เราจะชอบได้ยินคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะ เล่านิทานให้เราฟังก่อนนอนใช่ไหม อ่าแล้วก็นิทานมีหลากหลายรูปแบบมากที่จะทำให้เด็กๆตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับมันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันหรือยังคะ หากพร้อมแล้วไปกันเลย สำหรับความหมายของนิทานนะคะ นิทานเนี่ยหมายถึงเรื่องเล่านะคะที่สืบต่อกันมา หรือเราจะเรียกว่ามันคือมรดกทางวัฒนธรรมก็ได้ค่ะ ก็เป็นเรื่องเล่าทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วก็ไม่ได้เจาะจงแสดงประวัติความเป็นมาอะไรนะคะ จุดสำคัญของการเล่านะคะ ก็เพื่อความสนุกสนานของผู้ฟังนะคะ หรือนิทานบางเรื่องอาจจะมีการแทรก คำสอนคติสอนใจลงไปด้วยค่ะ ความสำคัญของนิทานพื้นบ้านนะคะ อย่างแรกเลยก็คือช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจสภาพความเป็นมนุษย์โดยทั่วไปได้ดีมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่านิทานพื้นบ้านนะคะ เนื้อหาในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิด ความเชื่อ ความกลัว ความบันเทิงใจนะคะ สอง เสมือนกรอบล้อมชีวิตให้เราอยู่ในขอบเขต นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วเกี่ยวกับความหมายของนิทานใช่ไหมคะ ว่านิทานบางเรื่องเนี่ยก็จะสอดแทรกคติสอนใจเข้าไปด้วยนะคะ สาม เป็นมรดกของชาตินะคะ ในฐานะที่เป็นวัฒนธรรมประจำชาติ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์แต่ละชาติแต่ละภาษาค่ะ สี่ เป็นทั้งศิลป์และศาสตร์นะคะ นิทานบางเรื่องก็จะมีศาสตร์ของแต่ละแขนงนะคะที่แยกย่อยออกมาในเนื้อหา ก็ช่วยให้การศึกษาสาขาวิชาอื่นเนี่ยกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ห้า ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนนะคะ ในเนื้อเรื่องก็จะมีการ เขียนนะคะ เล่าเรื่องสภาพ ท้องถิ่นของแต่ละ ภาคนะคะ ก่อให้เกิดความเป็นกลุ่มไม่เกิดการแบ่งแยก และสุดท้ายนะคะก็คือเป็นเครื่องบันเทิงใจยามว่างของมนุษย์นะคะ ปัจจัยสำคัญของนิทานก็คือเพื่อให้เกิดความสนุกสนานนั่นเองค่ะ การแบ่งประเภทของนิทานพื้นบ้านนะคะ เรา แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบสี่ ประเภทด้วยกันค่ะ เด็กๆ มาดูพร้อมกับคุณครูนะคะว่าแต่ละประเภทเนี่ย ชื่ออะไรบ้างแล้วก็มีลักษณะที่เด่นชัดเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ประเภทแรกนะคะ เราเรียกว่านิทานปรัมปรานะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่านิทานทรงเครื่องค่ะ นิทานปรัมปรานะคะ ลักษณะเด่นชัดก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาว แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่เป็นจุดขัดแย้งอยู่หลายเหตุการณ์นะคะ เนื้อเรื่องของนิทานปรัมปราเด็กๆน่าจะคุ้นเคยเลยก็คือมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวเอกของเรื่องเนี่ยจะต้องมีพลังวิเศษ มีของวิเศษนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่เด็กเคยชมผ่านทางช่องทางทีวีนะคะ ปลาบู่ทองนางสิบสองหรือสังทองค่ะ สองนะคะ นิทานท้องถิ่นหรือนิทานประจำท้องถิ่นค่ะ นิทานประเภทนี้นะคะ เขาพูดอยู่แล้วว่าท้องถิ่นแสดงว่าเนื้อเรื่องหรือเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงด้วยนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ปรากฏการณ์ มีตัวละครจริงๆนะคะ มีสถานที่จริงๆกำหนดไว้อย่างแน่นอน เช่น พระร่วง เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ท้าวแสนปมนะคะ สาม นิทานประเภทอธิบายหรือนิทานอธิบายเหตุนะคะ เป็นเรื่องที่ตอบคำถาม ว่าทำไมนะคะ แล้วก็อธิบายความเป็นมาของบุคคล หรือปรากฏการณ์ต่างๆของธรรมชาตินะคะ รวมถึงยังเรื่องเกี่ยวกับสมบัติที่ฝังไว้ด้วย อาจจะมีความเชื่อบางประการเล็กน้อยสอดแทรกนิทานประเภทนี้นะคะ สี่ นิทานชีวิตค่ะ นิทานชีวิตเป็นเรื่องค่อนข้างยาวนะคะ เนื้อหาของนิทานก็จะคล้ายกับชีวิตจริงของเราที่ใช้ชีวิตอยู่ ในประจำวันของทุกๆวันนี้นะคะ ตัวละครในนิทานประเภทนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคนธรรมดานะคะ แบบธรรมดาสามัญเลยนะคะ ไม่มีถึงขนาดว่าเป็นพระมหากษัตริย์อะไรแบบนี้นะคะ แก่นของเรื่องก็จะมีทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวกับชีวิตจริงของเรานะคะ ความรักความโกรธความหลงความกลัวนะคะ นิทานชีวิตของไทยที่เรารู้จักกันก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนไกรทองพระลอ ห้า นิทานเรื่องผี คุณครูเชื่อว่านิทานเรื่องผีเด็กๆน่าจะชอบกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าดูแล้วอุ๊ยตื่นเต้นหวาดเสียวดีใช่ไหมคะ เป็นนิทานที่มีตัวละครเป็นผีวิญญาณนะคะ เหตุการณ์ในเรื่องก็ต้องมีการผีหลอกผีสิงนะคะ เป็นเนื้อเรื่องให้ตื่นเต้นนะคะ ทั้งผู้เล่าแล้วก็ผู้ฟังเนี่ยจะค่อนข้างเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ นิทานเรื่องผีจะสะท้อนถึงความเชื่อของคนไทยที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณอย่างชัดเจนเลยค่ะ หก นิทานวีรบุรุษค่ะ วีรบุรุษก็เป็นนิทานที่กล่าวถึงคุณธรรมความสามารถฉลาดเฉลียวนะคะ ส่วนมากจะเป็นวีรบุรุษของชาติหรือบ้านเมือง นิทานประเภทนี้ก็จะคล้ายคลึงกับนิทานปรัมปราก็คือมีตัวเอกเนี่ยเป็นวีรบุรุษเหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้อแตกต่างจากนิทานปรัมปราก็คือ นิทานวีรบุรุษเนี่ยมักกำหนดสถานที่และเวลาในเรื่องแน่ชัด นะคะ นิทานวีรบุรุษยกตัวอย่างเช่นก็เช่นโรบินฮูดเฮอร์คิวลิสนะคะ ถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นไกรทองเป็นต้นค่ะ เจ็ดนะคะ นิทานคติสอนใจหรือนิทานประเภทคำสอนค่ะ ก็จะมีสอดแทรกคติสอนใจลงไปด้วยนะคะ ให้ไว้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะคะ บางเรื่องอาจจะสอดแทรกหรือด้วยวิธีการบอกตรงๆไปเลย แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะมีการเปรียบเทียบให้เห็นถึงอุทาหรณ์ของเรื่องนี้นะคะ ตัวละครในเรื่องเนี่ยจะเป็นคนก็ได้ เป็นสัตว์ก็ได้ หรือว่าเป็นเทพ เป็นเทวดาก็ได้นะคะ แปดค่ะ นิทานศาสนานะคะ นิทานศาสนาจะเป็นเกี่ยวกับศาสนาพระเจ้านักบวชต่างๆ มีประวัติของอภินิหารหรืออิทธิฤทธิ์ต่างๆนะคะ นิทานประเภทนี้นะคะ ถ้าเป็นทางชาวตะวันตกก็จะเป็นเรื่องของพระเยซูหรือว่าเรื่องของนักบุญนะคะ สำหรับของไทยก็จะเป็นอภินิหารของนักบวช ที่จะเดินภาวนามีฌานที่แก่กล้าแล้วมีอิทธิฤทธิพิเศษนะคะ เช่นเรื่องของหลวงปู่ทวดนะคะ เก้า นิทานชาดกค่ะ ชาดกก็คือเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าที่มีมาในชาติก่อนๆนะคะ เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงประวัตินะคะ ความเป็นมาครั้งที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะคะ สิบ ตำนานหรือเทพนิยายนะคะ เป็นนิทานที่มีตัวละครเป็นเทพเป็นนางฟ้านะคะ แล้วก็จะมีความเชื่อทางศาสนาเข้าไปอยู่ในเนื้อหาของนิทานด้วยนะคะ สิบเอ็ด นิทานสัตว์ค่ะ นิทานสัตว์เนี่ยตัวเอกก็ต้องเป็นสัตว์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการเล่านิทานเนี่ยเขาจะสมมุติขึ้นว่าให้สัตว์เนี่ยมีความรู้สึกนึกคิดการกระทำหรือว่าพูดได้เหมือนคนเลยนะคะ มีทั้งเป็นสัตว์ป่าสัตว์บ้านนะคะ หรือว่านิทานบางเรื่องก็อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีการพูดโต้ตอบด้วยค่ะ สิบสอง นิทานตลกค่ะ นิทานตลกก็จะเป็นนิทานสั้นๆนะคะ จุดประสงค์หลักนะคะก็คือ แค่เล่าให้เกิดความตลกสนุกสนานนะคะ เนื้อหาในเรื่องก็จะเกี่ยวกับความโง่บ้าง หรือว่าการแสดงไหวพริบปฏิภาณ การแก้เหตุการณ์ การเดินทางผจญภัยต่างๆ แบบนี้ค่ะ สิบสาม นะคะ นิทานเข้าแบบค่ะ เป็นนิทานที่มีแบบแผนในการเล่าเป็นพิเศษที่แตกต่างจากนิทานประเภทอื่นๆค่ะ นิทานประเภทนี้นะคะ แบ่งได้ทั้งหมด สี่ ชนิดค่ะ ชนิดแรกนะคะ เราเรียกว่านิทานไม่รู้จบค่ะ เป็นนิทานที่มีความยาวแบบไม่จำกัดเล่าไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดจบว่าจะจบตรงไหนนะคะ สอง นิทานไม่จบเรื่องค่ะ เป็นนิทานที่ผู้เล่าก็เล่าหยอกเย้ากับผู้ฟังให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็หาทางที่จะทำให้เรื่องนะจบลงอย่างกระทันหันทั้งที่มันไม่น่าจะจบค่ะ สาม นิทานหลอกผู้ฟังค่ะ นิทานประเภทนี้นะคะ ก็จะอยากให้ผู้ฟังเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเล่านิทาน มีการตอบคำถามนะคะ แล้วก็หลอกล่อให้ผู้ฟังเชื่อว่าคำตอบที่เธอตอบนั้นเนี่ย มันถูกต้องแล้ว แต่จริงๆแล้วพอเฉลยมากลับกลายเป็นว่าเป็นคำตอบที่มันน่าขันตลกแล้วก็ไม่มีเหตุผลเอาเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรียกว่านิทานลูกโซ่ค่ะ เป็นนิทานที่มีเรื่องราวที่ดำเนินไปอย่างเดียว มีตัวละครหลายตัวและมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าบางพฤติกรรมก็จะไม่มีความสัมพันธ์กันเลยค่ะ ประเภทสุดท้ายของนิทานนะคะ เราเรียกว่านิทานปริศนาค่ะ เป็นนิทานที่มีเงื่อนงำให้ผู้ฟังเนี่ยคอยติดตามคอยลุ้น แล้วก็มีส่วนร่วมในการแสดงความรู้ความคิดเห็นนะคะ หรือว่าให้ทายว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ คอยลุ้นกับเหตุการณ์ในนิทานไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบค่ะสำหรับองค์ประกอบของการเล่านิทานนะคะ มีอยู่ ห้า องค์ประกอบด้วยกันนะคะ คือผู้เล่า เนื้อเรื่อง ผู้ฟัง จุดประสงค์ในการเล่า และโอกาสในการเล่านิทานค่ะสำหรับผู้เล่านิทานนะคะ เราเรียกเขาว่าผู้ส่งสารค่ะ ซึ่งผู้ส่งสารนี้ต้องมีความสามารถพิเศษในการเล่านะคะ มีความสามารถที่จะเล่านิทานให้ผู้ฟังเนี่ยสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นชวนติดตามไปเรื่อยๆค่ะ เนื้อเรื่องในนิทานนะคะ ก็คือเนื้อหาสาระที่ผู้เล่านิทานเนี่ยจะต้องส่งไปให้ผู้รับสารนะคะ ซึ่งนิทานเนี่ยมีหลายประเภทดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็มีลักษณะความสั้นความยาวต่างกันค่ะ สาม เมื่อมีผู้เล่าก็ต้องมีผู้ฟังนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าผู้รับสารค่ะ ซึ่งจะต่างจากผู้รับสารโดยทั่วไปคือจะผู้รับสารเนี่ยจะมีความสนใจในเนื้อเรื่องแล้วก็พยายามจะมีส่วนร่วมมากที่สุดค่ะ จุดประสงค์นะคะในการเล่านิทานเนี่ยจุดประสงค์แรกนะคะเลยคือก็เพื่อความสนุกสนานบันเทิงใจนะคะ ส่วนจุดประสงค์อื่นๆนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้เล่าว่าผู้เล่าต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เกิดความรู้สึกอย่างไรในการฟังนิทานนะคะ และสุดท้ายคือโอกาสในการเล่านิทานค่ะ การเล่านิทานเราสามารถเล่าได้เกือบทุกโอกาสเลยนะคะ แล้วก็เราควรจะเลือกนิทาน ให้เข้ากับ โอกาส ในการเล่าด้วยนะคะ ในงานประเพณีหรือพิธีกรรมทางศาสนานะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องนิทานพื้นบ้านนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะต้องมีนิทานในใจของแต่ละคนที่เราชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆนะคะ อย่างน้อยต้องมีละคนละหนึ่งเรื่องนะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนเรื่องนิทานพื้นบ้านกันก่อนนะคะ ว่านิทานพื้นบ้านเนี่ยก็คือเรื่องที่เราเล่าสืบต่อกันมานะคะ หรือเราเรียกว่ามันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็จุดประสงค์หลัก ที่เล่านิทานก็เพื่อต้องการให้รู้สึกสนุกสนานแล้วก็บันเทิงใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญคือนิทานบางประเภทก็ยังมีคติสอนใจที่เราสามารถนำไปใช้ หรือว่าปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ